หากเราจะเปรียบเทียบการเดินทางระหว่างการใช้บริการระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน กับรถยนต์ส่วนบุคคลในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร ที่มีสภาพปัญหาการจราจรติดขัด ก็จะเห็นได้ชัดว่า ระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน สามารถช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง และประหยัดพลังงานอย่างเห็นได้ชัด ปัจจุบันการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.กำลังเร่งดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย และสายใหม่อีกหลายเส้นทาง เพื่อพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต หากเราทุกคนหันมาใช้บริการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง ประหยัดเวลาในการเดินทาง ในอนาคตอันใกล้นี้ รฟม.จะเปิดให้บริการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายเพิ่มอีก 3 เส้นทาง ซึ่งจะเชื่อมโยงให้เป็นโครงข่ายครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ทำให้การเดินทางใกล้กันมากขึ้น
รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง